สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัวแอป Arc แปด นะครับ Community Network ซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็น NFT เลยนะครับ ซึ่งสามารถ Play to Earn ได้ สามารถเล่นฟรีได้ด้วย เราลองเข้าไปดูในแอปกัน ซึ่งเข้ามาหน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในผู้เล่นแรกๆเนี่ย เจ้าเหรียญสีฟ้านี่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ส่วนเจ้าเพชรนี่ก็จะศูนย์เหมือนกัน ซึ่งผมเล่นมาสักพักแล้ว และเล่นค่อนข้างจะยากเนื่องจากว่าผู้เล่นเยอะมากๆ ก็คือเราสามารถเข้ามาล็อกอินเก็บเจ้าเพชรสีม่วงๆนี้ เพื่อเข้ามาเล่นเกมต่างๆ ตามที่ราคามันบอก ยิ่งเพชรเยอะก็จะยิ่งได้เงินรางวัลเยอะ ซึ่งตอนนี้ผมยังมีเพชรไม่พอที่จะเล่นนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมมีเพชรพอเนี่ย ผมลองกดเข้าไป เงินรางวัลเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ เงินรางวัลเท่ากับ ห้าสิบ ซึ่งคนที่แข่งกันเนี่ยก็จะได้เงินรางวัลถอยถอยถอยลงมาเนี่ยรวมกันเนี่ยห้า ห้าสิบ นะครับ ผมเล่นมาสักพักแล้ว ผมยังไม่เคยได้เหรียญนี่เลย ซึ่งเหรียญนี้นะครับ มีมูลค่าทางตลาดนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้ามาในตลาดแล้ว เป็นมีราคาในตลาดอยู่นะครับ จริงๆแอปนี้เปิดให้ขุดฟรีนะครับ แต่ว่าพอมีราคาปุ๊บ เขาก็เอา เขาก็เอาฟังก์ชันขุดฟรีออกนะครับ ซึ่งเรา เราสามารถซื้อเหรียญมาเก็บได้นะครับ เผื่อราคามันขึ้น ซึ่งแอปนี้เป็นทั้งกระเป๋า เป็นทั้งแอปเล่นเกมด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อเหรียญมาเก็บได้ หรือว่าเราสามารถเล่นเกมฟรี เพื่อที่จะเอามาเก็บได้เหมือนกัน แต่ว่าผมเล่นเกมฟรีแล้วเนี่ย ผมยังไม่เคยได้สักครั้งเลย ซึ่งผมไม่แนะนำว่าถ้าจะซื้อ ใครที่ยังเล่น อ่า ไม่เก่งเนี่ย ผมยังไม่แนะนำที่จะซื้อแล้วเอามาเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบว่าบางเกม บางเกมที่เราจะต้องใช้ ใช้ตัวเหรียญสีฟ้านะครับ เพื่อ เพื่อเข้าเล่นเราอาจจะแพ้แล้วเสียฟรีได้ ซื้อมาดูราคาการตกดีกว่า ราคาขึ้นราคาตกยังไงก็ซื้อมาเก็บไว้ อย่าเอามาใช้เลยครับ เราจะมาใช้แค่เจ้าเพชรสีม่วงๆนี้นะครับ เพื่อเอา เพื่อเอา อ่า เก็บเจ้าเหรียญสีฟ้า เจ้าตัวแอปนี้ก็จะมีเหรียญที่ชื่อว่า ผมไม่รู้ว่ามันอ่านชื่อว่าอะไร เอาไว้ว่าชื่อ GMEE แล้วกันนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยมีมูลค่าทางตลาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับผม อ่า ซึ่งเหรียญนี้มีมูลค่าทางตลาดจริงๆ สามารถซื้อขายและเทรดกันได้ ซึ่งเราสามารถเข้าแอปเล่นเกมเมื่อกี้เพื่อไปสะสมเจ้าเหรียญนี้มาเพื่อเอามาเทรดได้เหมือนกัน ซึ่งเจ้าแอปนี้เนี่ยคนเล่นเกมจะต้องเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นแต่ละครั้งเนี่ยเล่นกันอยู่ สี่ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย คนเลย ตอนแรกอ่ะผมเล่นอ่ะผมติดอันดับที่จะได้เหรียญมา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างนี้ แต่พอมาดูประกาศผลจริงๆ มีคนแซงผมขึ้นไปเยอะมากๆเลย อ่า มี เจ็ดร้อย แปดร้อย คน เราสามารถมาดูอันดับได้นะ อันนี้อันดับของผมนะครับ เนี่ยที่ผมเล่นมาก็ได้อยู่อันดับที่ สามร้อย ซึ่งจะได้แค่เลเวลนะครับ อันนี้ลำดับ หกร้อย ซึ่งเลเวลนะครับ เลเวลเนี่ยถ้าเราเก็บเลเวลครบนะครับ เราก็จะได้เจ้าเพชรฟรีอยู่ประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ นี่แหละผมจำไม่ได้ละ เอามาเล่นเกมฟรีกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยแอปนี้นะครับผม เราเข้ามาเราสามารถเล่นเกมฟรีได้ แต่คุณจะต้องมีเหรียญสีม่วง เหรียญสีม่วงนี้เราสามารถเข้ามาด้วยการล็อกอิน หรือว่าเราเล่นเกมนะครับ ให้เลเวลมันขึ้น เมื่อเรามีเหรียญสีม่วงแล้วเราเอามาเล่นเกม เพื่อที่เราจะได้เหรียญเจ้า GMEE นะครับ แล้วเราต้องมาแข่งกับผู้เล่นของคนอื่นหลายคนที่มีความเก่งมากๆเลย ถ้าคุณติดอันดับปุ๊บคุณจะได้เหรียญมานะครับ ซึ่งเหรียญนี้สามารถเอาไปเทรด เอาไปขายได้ ซึ่งมันจะเข้ามาในกระเป๋าด้านนี้นะครับ มีข้อสงสัยข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยด้วยนะครับ อากาศหนาวมากเลยช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใส่แมสกันด้วย ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็อันตรายมากๆเลยครับ ยัง ยังไม่มีวัคซีนนะครับ ก็ใส่แมสล้างมือให้เรียบร้อยด้วย ก่อนออกจากบ้านดูแลสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม